ตัวไหนครับ
เพชรมนตรีครับ
ค่าย
โจโจ้มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
อาทิตย์ครับ
กี่วันนะ
อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โจโจ้ครับ
อยู่ที่ไหนค่ายเนี้ย
ชลบุรีครับ
อยู่ชลบุรีเลยมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเราบ้าง
มีเพชรแสนไกลกับไพโรจน์น้อยครับ
กับเพื่อนในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
12ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
144ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
32ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับนนทชัยนะ ไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเก่งกันต่อยหรือยัง
เสือครับ
เขามวยสไตล์อะไรอะ
มวยเดินครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
เลอะดักแทงครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุฒิคู่เวทีทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อยที่ระยองครับ
ที่ระยองเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะด้วยนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยวันนี้เลยมาช่างต่อยรังสิตเคยมาต่อยรังสิตยัง
เคยครับ
อ๋อเคยมาแล้ววันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
29
29เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาพอดีเรียบร้อยเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
1 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
20 กว่าไป
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอเชิญที่คนที่บ้านนะครับ
วันนี้เอาชนะกลับบ้านอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ